สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับช่องสายป่าวาไรตี้นะครับผม วันนี้มีทริคดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับ คลิปดีมีสาระแน่นอนนะครับก่อนอื่นขอ คนละ1 Subscribe นะ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องสายป่าวาไรตี้ด้วยนะฮะขอบคุณนะครับผม ทริคดีๆที่ว่านะครับผมก็คือการ ทำที่กันปลากระโดดนะฮะปัญหาของหลายๆท่านนะครับผมที่ประสบปัญหากับการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะฮะ แรกๆที่เอาปลามานะครับผมปลามันยังไม่คุ้นบ่อนะครับยังไม่คุ้นเคยนะฮะพอมาใหม่ๆก็จะตื่นนะครับ หรือว่าฝนตกใหม่ๆนะฮะทำให้น้องเขาสดชื่นนะฮะน้องเขาก็กระโดดเล่นนะฮะ <coughs> อาจทำให้น้องเขา กระโดดพลาดนะครับ ออกมาจากล้นบ่อก็ได้นะครับผม ว่าคนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟหลายๆท่านนะฮะก็คงประสบปัญหานี้มานะครับผม เสียไปหลายตัวแล้วนะฮะ <laughs> ของผมก็เสียไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับผม แต่ก่อนนะครับผมทำเป็น บ่อปิดทั้งหมดนะครับ ผมจะเอาตาข่ายปิดทั้งหมดเลย นะฮะยังไม่ได้ตัดนะฮะจะปิดทึบทั้งหมดเลย ทีนี้เอาไปเอามาผมคิดว่าอ้าว ปลาเราก็สวยนะฮะ แล้วมองลงไปมันเป็นลายๆทั้งหมดเลยนะฮะตาข่ายบังนะฮะไม่เห็นความสวยของปลานะครับ ก็เลยคิดว่า ยังไงเราก็ คิดว่ามันคงไม่กระโดดกลางบ่อนะครับผม ถ้ากระโดดขอบๆเนี่ยออกไปไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้ากระโดดกลางบ่อนะครับผม คงต้องใช้ความสามารถสูงมากนะครับสำหรับน้องปลานะครับ <laughs> คือคงต้องอยากออกไปมากนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยอมเสียนะฮะเพื่อเห็นความสวยงามของปลาที่เลี้ยงมานะครับ ก็เลยตัดสินใจนะฮะตัด นะครับเหลือไว้นะครับผมประมาณหนึ่งนะครับผม เหลือไว้ประมาณหนึ่งนะฮะประมาณ คืบหนึ่งนะฮะคืบหนึ่งประมาณ20เซน20 กว่าเซนนะครับ เพื่อไม่ให้ปลากระโดด ตรงขอบนะฮะขอบขึ้นมาก็อาจจะชนนี่นะฮะจากตรงนี้มาอาจจะชนนี่แล้วก็ตกใส่นี่นะฮะแล้วก็ลงบ่อเหมือนเดิมนะฮะแต่ตรงนี้ก็กระโดดไม่ได้นะฮะแต่ถ้า ความสามารถปลาสูงนะฮะกระโดดจากนี่ข้ามมานี่ได้ ก็ต้องปล่อยน้องเข้าไปจริงๆเลยครับ <laughs> ก็ลงทุนตัดนะครับอันนี้ก็ซื้อจากร้านวัสดุ การเกษตรทั่วๆไปนะฮะ ไม่แพงนะครับเขาน่าจะแบ่งขายนะครับเมตรละ20-30 บาทนะฮะ แล้วแต่ความกว้างความยาวของบ่อบ่อผมก็ประมาณเมตร50 คูณเมตร 50นะ ไม่ใหญ่มากนะฮะ เพื่อความสวยงามครับผม ก็อยากเห็นปลาตัวเองนะครับผมเลี้ยงมา จะเอาไปปิดไปขังมันไว้ตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ฮะต้องตัดออกนะครับผม แต่ก็อีกใจหนึ่งก็กลัวมันกระโดดออกครับเสียดายนะฮะกลัวน้องเขาตายนะฮะ ก็ต้องทำวิธีนี้แหละครับ จะรอดหรือไม่ต้องดูกันยาวๆนะฮะเดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาคาร์ฟนะฮะ เป็นแนวทางนะฮะเผื่อใครที่มีปัญหาประสบปัญหาเกี่ยวกับปลากระโดดนะครับ ยังแก้ปัญหาไม่ได้ลองเอาที่นี้ไปใช้ดูครับ ไม่ต้องทำ ตะแกรงไม่ต้องทำบ่อสูงครับลองเอาแค่นี้ครับ ลองดูก่อนครับถ้าเอาไม่อยู่จริงๆค่อยปรับเปลี่ยนหาวิธีใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสายป่าวาไรตี้นะฮะ คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆแชร์เพื่อนๆไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปดีมีสาระแน่นอนนะฮะฝากติดตามด้วย วันนี้ พอเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไปนั่งด่วนต่อดีกว่า <laughs> ก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายกำลังได้ที่เลย